เฒ่า
มันจะสิเบิดแม่นหยัง
มื้อนี้ข้อยสิไปข้างนอกเด้อ
ไปข้างนอกไสอี
ไปบ้านบักโป๊กมื้อนี้วันเกิดบักโป๊ก
ก บ้านบักโป้งอีกแล้ว มันมีอย่างดีบ้านบักโป้งนั่นน่ะห่วย
เอ้า เอากับเพื่อนกันวันเกิดเขาเฒ่า
ไปหยังก่อ
วันเกิดบักโป๊ก
วันเกิด
แม่น
วันเกิดบ้านเจ้าที่เขากินยามมื้อเว้นน่ะ
เอาก็ฉลองยามมื้อเว็นยามมื้อคืนก็กลับบ้าน เพราะว่าข้อยบ่ไปยามมื้อคืนข้อยเป็นห่วงเจ้าข้อยสิกลับมา
โอ้ยบักโป้งนี่มันบ่สร้างเวียกสร้างงานหยังเลยติมันสิร้องตั้งแต่เช้าฮอดเข้าพุ่นติ
มื้อนี้ มื้อนี้เขาหยุดกันเขานัดกันแล้วหมู่หลายๆคนน่ะ บักโป๊กมื้อนี้วันเกิดต้องไป Happy Birthday
เจ้าบ่รู้จักดือว่าเจ้ามีเวียกมีงานน่ะเฒ่า
เอากะมื้อนี้หยุดซะก่อนมื้ออื่นค่อยว่ากัน
ฮะ หยุดเพื่อไปงานวันเกิดบักโป้งนี่นะ
เอากะปีละครั้ง
โอ้ยวันเกิดไผเขาก็ปีละครั้งเหมือนนั่นล่ะมันบ่ปีละสองครั้งดอกการเกิดน่ะนะ
เอ้า
เฮ็ดเวียกซะก่อนน้ำมื้อแลงจังไป
ไปก็บ่ได้ โอ้ยเฮ็ดเวียกบ่ยามมื้อแลงข้อยบ่ไป
โอ
ข้อยเป็นห่วงเจ้ายามมื้อแลงน่ะ
้ ยมึงเงินไหลเวียกค้าหัวอื้อคืออยู่แหม่ข่อยแต่งตัวแล้วแล้วข่อยสิออกไปเฮ็ดเวียกเด้นี่ข่อยสิพาเจ้าไปเฮ็ดเวียกเด้นี่ มันสิไปเที่ยวจังใดเดี๋ยวนี้โอ้
บ่ได้ไปเที่ยวไปงานวันเกิดเขา
ยสั่ง ไปงานวันเกิดเขาเอิ้นออกจากบ้านไปเที่ยวอ่ะ
เฮ้ยเที่ยวก็เที่ยว
ข่อยใส่เขามาไปเที่ยวเลย
เที่ยวก็เที่ยว อันนี้ไปงานวันเกิดเขาซื่อ เนาะ
มันออกมาแน่เด้อ ห่วยเจ้าน่ะมีสมองคิดแน่เด้อ
เอ้า
แยกแยะเป็นแน่เด้อพ่อลูกพ่อเมียแล้วลูกก็สองแล้วเอาเยี่ยงอย่างให้ลูกบ่ดีเอาเยี่ยงอย่างให้ลูกบ่ดีเจ้านี่เฮ้ยมึงเงินหลายแท้เนาะเหมือนตาเบิ่งแน่เด้ออีหยังเป็นอีหยังน่ะพิจารณาใส่สมองอันน้อยนิดของเจ้าน่ะคิดเบิ่งด้วยมันสมควรบ่
เอา ก็ เออ อืม
เฮ้ยมาหาว่าเด้อมันเบียร์กูบ่เปิดมาอิ่มแท้ ได้แต่ผัวแนวนี้เถอะเนาะกูนี่ผัวหนึ่งผัวสองเลยสิเป็นจังซี่กูสิเอาไว้อีกผัวที่สามมาเนาะ
เอาขนาดเอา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  เอาจังซี่ เอาจังซี่ เอาเอาจังซี่เอา
แม่นหยัง
ข้อยเอาเงินให้เจ้าเอา
อะ
ข้อยเอาให้เบิดเลยนี่ แต่ว่าข้อยขอไปบ้านโป๊กดิ ได้บ่ข้อยขอไปบ้านโป๊ก
ฮะ
มื้อนี้บ่ต้องเฮ็ดงานเซาเมื่อยเฒ่า
จี
นี่ข้อยให้แล้วนี่ค่าแรง
ป๊าดเดี๋ยวจ้างข่อยเศร้าเมื่อยจี
เออ โอเคบ่นี่
ฮะ
โอเคบ่
โอ้ยโอเคก็โอเค ใครแน่เว้ย
<laughs> อืม
โอ้ยไปก็ไปซะตัว
ไปกันเด้อขนาดเด้อ
มื้อแลงสิกลับมาค่ำบ่
เอากลับมาโอ้ยบ่ค่ำ
ฮะ
บ่เกินทุ่มนึง เพราะว่าข้อยก็ห่วงเจ้าคือกัน
แน่ใจนะ
เอ อ
ข้าได้ออกจากบ้านละปานปล่อยเอียนลงตมที่ข่อยว่า
อืมก็เว้าไปเนาะไปบ่โดนดอกเฒ่า บ่เกินทุ่มนึง
เจ้า เจ้าให้ข่อยเบิดเลยกี่เท่า
ให้เบิดเลยค่าแรงเด้
เจ้า เจ้ามีเงินติดตัวบ่ล่ะ
บ่บ่เป็นหยังข้อยมีอยู่
เอาแล้วเจ้าได้เงินใดซื้อของขวัญวันเกิดให้หมู่ล่ะ
โอ้ย เขาให้ไปแต่โต เขาบ่ต้องการหยัง
โอ้ยน่าเกลียดน่าเกลียดน่าเกลียด ไปวันเกิดหมู่ก็ต้องมีของติดไม้ติดมือไปเอาจากสองร้อยก็ได้ไปเท่าซื้อน้ำส้มน้ำแซวน้ำบอกบอกเบียร์เบียร์ไปให้เขากินมาสองสองสองสามก็ได้มันพอได้อยู่
ให้ข้อยติ
เออ
โอ้คือดีแท้
อยากอายตัวอยากอายตัวเพราะบ่ล่ะซ้ำนั่นน่ะเอาปันกันอีกจักร้อยเอา
พอพอพอละพอละเท่าพอละแค่นี้ก็พอแล้ว
ฮะ อี
อืม เดี๋ยวข่อยฟ้าวมาเด้อ
อย่าเกินทุ่มหนึ่งเด้อ
แม่นบ่เกินดอก
อากาศมันหนาว อากาศมันหนาว
จ้า
มันต้องเออ
เอ้ยไปกันเด้อเฒ่า
จ้าจ้าจ้าโอเค
โอ้เนาะ ไปแล้วเฒ่า
คือสิดีใจหลายเด้อ